พายุไต้ฝุ่นนิดานะคะได้พัดขึ้นฝั่งของมณฑลกวางตุ้งของจีนเมื่อเช้ามืดวันนี้ค่ะส่งผลกระทบทั้งในภาคใต้ของจีนแล้วก็ฮ่องกงด้วยค่ะ พายุไต้ฝุ่นนิดาพัดขึ้นฝั่งที่คาบสมุทรต้าเผิงในเมืองเซินเจิ้นมณฑลกวางตุ้งของจีนเมื่อเวลา 3:35 น.วันนี้ตามเวลาท้องถิ่นโดยมีความเร็วลม 151.2 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะและคาดว่าจะพัดคลุมในหลายเมืองของมณฑลกวางตุ้งได้แก่เซินเจิ้น ตงกวน กวางโจว และฝอซาน
不知道大家有没有看到啊？刚才远处不远远处地方呢，就是
และครอบคลุมไปถึงเขตปกครองตนเองกวางสีจ้วงที่อยู่ใกล้กันด้วยค่ะก่อนหน้านั้นศูนย์อุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนภัยสีแดงที่เป็นระดับสูงสุด
停课，除了抢险人员以外，其他的人员都
เมื่อบ่ายวันจันทร์เพราะคาดว่าอาจเกิดฝนตกหนักและทะเลมีคลื่นสูง
不要外出。这是广州市灾防办对这个市民的要求。
เรือประมงกว่า
同时，民政部门的沿海地区呢，也都尽量开放
1,200 ลำงดออกจากฝั่ง และประชาชนเกือบ 100,000 คนต้องอพยพออกจากพื้นที่เสี่ยงเครื่องบินรถไฟและเรือโดยสารระงับให้บริการหลายสิบเที่ยวเมื่อวันจันทร์และวันนี้นอกจากนี้โรงเรียนก็ต้องงดการเรียนการสอนอีกด้วยค่ะขณะที่ในฮ่องกงซึ่งอยู่ใกล้กับภาคใต้ของจีนได้รับผลกระทบจากพายุนิดาด้วยโดยมีลมกระโชกแรงและฝนตกหนัก
这个避险。
ตั้งแต่เมื่อคืนวันจันทร์เจ้าหน้าที่เตรียมประกาศลดระดับเตือนภัย
Typhoon Nida has made landfall in Dapeng Peninsula in the southern Chinese city of Shenzhen, bringing heavy rain and gale force winds.
ลมพายุจาก T8 เป็น T3 ในช่วงบ่ายวัน นี้ หลังจากพายุอ่อน กำลังลงและเป็นพายุ
The strong typhoon arrived early on Tuesday, packing winds.
โซนร้อน และเคลื่อนตัวเข้าลึกไปในมณฑลกวางตุ้งของจีนห่างออกไปจากฮ่องกงมากยิ่งขึ้นค่ะโรงเรียนและธุรกิจร้านค้าและตลาดหุ้นปิดทำการเที่ยวบินหลายร้อยเที่ยวก็ถูกยกเลิกด้วยเช่นกันค่ะ